สวัสดีทุกๆคนกันด้วยครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ NKC กับผมมิสเตอร์ชาลีนะครับมาครับวันนี้เราจะมารีวิวนักเตะสุดยอดดาวรุ่งนะครับอายุเพียง
Okay.
17 ปีนะครับของ บาเยิร์นมิวนิกนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งกลางรุกนะครับก็เป็นจามาล มูเซล่านะครับนี่ครับดาวรุ่งบอลทองนะครับจามาลมูเซล่านะครับซึ่งมาจากแพ็ค ไอ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็เป็นนักเตะดาวรุ่งของบาเยิร์นมิวนิกนะครับมาดูค่าพลังดีกว่าครับผมบอกเลยนะครับเป็นดาวรุ่งที่โคตรจะโหดนะครับโคตรจะโหดจริงๆนะครับและเป็นบอลทองน่าจะเป็นบอลทองตัวแรกเลยเปล่าครับถ้าผม เล่นเกมนี้มาผมจำไม่ได้ผมก็จำไม่ได้นะครับ น่าจะเป็นตัวแรกเลยครับที่ผมเป็นบอลทองค่าพลัง 99 นะครับ มาดูค่าพลังกันดีกว่าครับ นี่ครับอายุ เพียง 17 ปีนะครับส่วนสูง 180 เท้าที่ถนัดก็เท้าขวานะครับ เลเวลที่ใช้ก็ 69 เลยนะครับก็ใครเปิดได้ถ้าจะอัพหรือยังไงการ์ดเทรนเนอร์เหลือก็ลองคิดกันดูดีๆนะครับก็ใช้การ์ดเทรนเนอร์เยอะมากนะครับตัวนี้ก็ มาดูครับค่าพลัง ทำเกมรุก 92 นะครับเลี้ยงบอล 94 นี่ครับเลี้ยงบอล 99 ครับ high possession นะครับเลี้ยงบอลต่ำ 95 นะครับ long pass ครับส่งสั้นส่งยาวครับ 93 88 นะครับ ยิงไอจบสกอร์นะครับ 88 แล้วก็โหม่งบอล 79 แล้วก็ฟรีคิก 86 แล้วก็ปั่นโค้ง 89 speed 94 attacking 99 ครับ speed ต้นนะครับโอ้โห ดาวรุ่ง speed ต้น 99 ครับ kicking power 91 นะครับ jump 87 แล้วก็ balance 94 แล้วก็มี stamina ครับที่ น้อยนะครับก็อาจจะเล่นไม่ได้เต็มเกมนะครับ stamina ก็แค่ 85 เองนะครับ แล้วก็มี ball winning ครับมี attacking นะครับเข้าปะทะนะครับ 80 นะครับ นี่ครับก็ เท้าขวา 3 นะครับเท้าซ้าย 1 นะครับก็เป็นนักเตะที่ถนัดเท้าขวานะครับ มาดู skill กันดีกว่าครับ skill ก็มีทั้งหมด 9 skill นะครับก็สามารถเปิดเพิ่มได้นะครับ skill ก็มี double touch นะครับ cross move simple turn แล้วก็ step on ball control โอ้โห skill คือ skill เลี้ยงนะครับให้มาถึง3 skill ครับแล้วนี่ครับ skill ยิงคือมี long range drive long range shooting แล้วก็ dribbling shot นะครับให้มาถึง3 skill เลยครับ skill ยิงนะครับก็มี first time shot มี one touch pass แล้วก็มี skill super sub ด้วยนะครับแล้วก็ playing style ก็เป็น creative playmaker นะครับ แล้วก็นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใน rank กันดีกว่าครับตัดภาพไปที่ใน rank เลยครับ มาครับเราก็ได้คู่แข่งเป็นอาร์เซนอลนะครับ rank ก็ 1168 นะครับ นี่ครับก็จับจามามูเซล่านะครับอายุ 17 ปีนะครับโอ้โหเกมนี้ก็ค่อนข้างฟิตเลยนะครับบัวเกือบจะตั้งนะครับ นี่ครับก็ผมก็ใช้จะเป็นทีมประมาณนี้เลยนะครับก็ให้จามามูเซล่าเป็น กองเขาเรียกเป็น ไอจอมทัพเลยนะครับเป็นเอมิฟนะครับจอมทัพเลยนะครับก็พบกับอาร์เซนอลนะครับก็นี่ครับทีมของเขา ไปกันเลยครับก็เป็นสัมผัสแรกของผมด้วยนะครับมาดูกันครับว่าจะ เล่นเข้ามือเล่นยังไงนะครับเล่นแบบ มาดูรีวิวกันดีกว่าครับเกมแรกนะครับเกมเดียวครับจบไปครับ ดีก็ดีบอกไม่ดีก็ไม่ดีนะครับ แต่มันก็อาจจะตัดสินไม่ได้ด้วยนะครับเพราะ เราเล่นแค่เกมเดียวนะครับมันต้องเล่นหลายๆเกมนะสำหรับใครที่เปิดได้ก็ลองเอาไป ใช้งาน กัน
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
ดูนะครับ มาครับวันนี้
It doesn't get a whole lot better than this.
ต่อเลย ครับต่อเลย
The conditions are utopian.
มาครับ
The sky is blue
มาปองเต้
and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
อาลอนโซ เลมพาร์ดมามูเซล่า เตะมาหนึ่งครั้ง
Truly, this is pristine,
มาที่กองเต้
and the level of expectation and excitement is reflected in the smiling faces of the crowd.
ตอเรสได้ อยู่ มาที่มูเซ ล่า เลมพาร์ดลูกนี้ไม่ได้
They know it means so much, and they
นะครับเลมพาร์ด
also experience between them a great sense of privilege
บอลมาอยู่ที่
at
อาเกโร
being able to attend
โอ้ย
this most special of games.
เอา1 2 1 2 1 2 1 2ฟันไดเก็บไปได้ครับมา ครับ
So what a stage for the players to take to here ahead of such an important game.
มูเซล่าขอบอลลูก นี้เอา ไม่ได้นะครับ ได้อยู่
We've got underway here pretty promptly.
มาครับอาวาโซเดวี่ กระชากมา จ่ายมาที่กองเต้
Jim, who do you pick out as the telling individual today?
อลอนโซ
David De Gea.
มูเซล่าได้อยู่
He's one of the all-time great shot stoppers, Peter.
ไม่ต้อง รีบครับค่อยๆต่อบอลนะครับ
His positioning is superb,
ค่อ
and he always seems to pick the perfect moment to rush off his line.
ยๆต่อบอลโอ้ ลูกนี้กระตุกนิดนึงนะครับ
This is gone, that's a foul.
ลูกนี้ฟาวล์นะครับก็มีน้องๆหลายๆคนเหมือนกันนะครับที่อยากให้ผมพูดใต้นะ ครับ
Well, it's been lenient here.
หรืออยากให้ ผมพากย์เป็นภาษาใต้ดีครับ
I doubt he'll get too many more chances.
เอาเป็นว่าเดี๋ยวครึ่งหลังผมจะมาพูดภาษาใต้กันนะครับ ก็ผมเขาว่าผมพูดกลางมันดูฝืนๆนะครับเดี๋ยวครั้งต่อเดี๋ยว
Alonso.
น่าจะเป็นคลิปถัดไปนะครับผมจะมาพูดใต้นะครับแล้วมูเซล่าลูกนี้มูเซล่าพลิก
Good running with the ball.
แล้วยิงโอ้โห
Has a hit!
ติดฝ่ายเดียวนะครับ
Giroud with good energy in defence as well.
ก็ค่อนข้างพลิ้ว เลยนะครับ
You have to admire commitment like that, because he could easily ignore that and just kind of walk around and let others do all the chasing.
มูเซล่า โอ้โห ลูกนี้ให้ไม่ดีนะครับ
But instead, he looks as if he relishes the chance to dig in for his team here.
ก็ จอมมูเซ ล่านะครับก็เป็นนักเตะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็นนักเตะดาวรุ่งของเชลซีนะครับแล้วก็บาเยิร์นเอามาปั้นต่อนะครับ
So it is still 0-0.
ถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
And here's Giroud.
แต่น่าจะไม่ผิดนะครับเพราะผม
Loftus-Cheek.
ไปศึกษาข้อมูล มาแล้วนะครับ
Delivery from Dybala.
ก็น่าจะใช่นะครับ ก็อายุน้อยน้อยกว่าผมอีกนะครับอายุ17ปีเองนะครับ ก็ เป็นดาวรุ่งที่มาแรงมากนะครับก็นัดล่าสุดก็ ลงให้กับบาเยิร์นมิวนิกก็ยิงให้
And here's Loftus-Cheek.
บาเยิร์นมิวนิกชนะลาซิโอไปได้นะครับ
This could spell danger.
4-1นะครับ เอาลูกนี้โดนแล้วครับพูดมากไหมนะครับ
He's gone for it. They've scored!
โอ้โห บรรยายเกินไปนะครับ
Perfect placement.
ถูกยิงไปแล้วนะครับ1
The one place the keeper couldn't reach.
ประตู นะ ครับไม่เป็นไรครับ
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one.
มูเซล่า
There was real venom in the strike and clear composure from the placement.
มูเซล่า มาครับ จอมูเซล่า
Arsenal take the lead.
มาที่จอมมูเซล่า
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net. That's what he's paid to do.
มาครับก็ค่อนข้างจ่ายบอลสั้นได้ดีเลยนะ ครับ
And here's Lampard.
โอ้โหลูกนี้ล้ำหน้าไปนะครับ
And the assistant referee rightly gives him offside.
มาครับมาชมกันต่อครับ ผมว่าน่าจะ เทแน่เลยมารีวิวแบบนี้
Keeper sends it forward.
เอ้ย ส่วนมากผมก็น่าจะ
To the keeper and go again.
เล่นแล้วก็มาอัดเสียงพากย์ไปอีกทีนะครับ มันจะได้มีสมาธิด้วยครับแต่รอบนี้ผมพากย์ไปด้วยเล่นไปด้วยเลยนะครับ มันก็จะแปลกๆหน่อยนะครับอาจจะมี
Approaching half-time and still behind.
ช่วงเงียบๆไปด้วยนะครับ
Can they make something happen now?
โอ้โหเขาดึงเกมเลยนะครับ
Titi.
เอาลูกนี้ต่อเรส ได้
Well, the ball's come loose and the chase is on.
เอ้ า คืออะไรครับเมื่อกี้ โอ้อย่าบอกพี่อย่าทวงเลยนะครับ โอ้โหเขาเล่นคือแบบต่อบอล
Wan-Bissaka.
โอ้โหไม่เอาเลยนะครับเล่นแบบ
Loftus-Cheek.
โอ้โหเล่นแบบนี้
And the first 45 minutes are up.
ลำบากนะครับถูกนำมาด้วยครับเรา
And here we are, off they go for half-time. The breakthrough did indeed come in the first half,
มานะครับมา ครับครึ่งหลัง แล้วนะครับผมจะลง
but there has only been that one goal.
ภาคเป็นภาษา ใต้กันดูนะครับเผื่อ
It is very, very tight.
เพื่อนๆคนใต้ จะชอบกันนะครับ มาครับ
Well, it hasn't exactly gone to plan so far, but there's no need to panic.
มาครับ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 บอลอยู่ที่โฮม
There's still plenty of time to get back into this.
ดิตี้
As always, an early goal would help swing things back in their favour.
ชีดู ว่าไงลูนี่
Already up and running for the second half.
อาเจโร
So, 45 minutes to turn it round.
ได้อยู่รูเบน ดิอาร์มาครับรูเบนดิอาร์ มาที่ตอเรส ตอเรส ตอเรสตอเรสรอ
That's just very well played.
กงเต้ รอกง เต้รอกงเต้เ
He can't hurt you with his back to goal.
อากงเต้ได้กง เต้ได้
And they've been caught out here.
กงเต้ได้ กงเต้ยอ
He gets past his man.
มูเซล่าโอ้โหโอ้โหลูกนี้ มูเซล่าเกือบไปนะครับลูกนี้ ผมว่าผมเล่งตายเล่งกลางผสมกันมั่วหมดเลยครับตอนนี้
Dybala. Dybala conjuring up some magic on the right-hand side.
แต่มูเซล่าผมว่ามันก็ดีเนี่ยเรื่องของมันเหมือนนะครับ
Hoists it forward.
เอาหน้าผมภาคภาษากลางดีกว่าครับไม่ชินนะครับพูดภาษาใต้
Conte. And it's Fernando Torres.
เดี๋ยวเพื่อนๆมันจะแปลกๆกันด้วยนะครับ มาครับมูเซล่า ได้อยู่
It's on a plate.
เอา ลูกนี้ โอ้ โห
Shapes to shoot!
ลูกนี้แทงได้สวยงามครับลูกนี้ โอ้โห แล้วจ่ายมาตัดไป
It is a good finish.
แบบนี้
The odds were against him.
โอ้ โห 1 อาทิตย์ไปแล้ว นะครับมูเซล่า
Little matter.
Fernando Torres demonstrated great strength there.
ถือว่าจ่าย บอลได้ดีเลยนะครับ
I mean, he really had to hold his man off and just create enough room for him to be able to get the shot away.
ก็มูเซล่าผม แนะนำให้ถ้าใครจะเปิด skill เพิ่มนะครับไม่เปิดเป็น skill ไอ
And I think it's just top, top play.
เขาเรียก skill โยนบอลนะครับผมว่าจำไม่ได้แล้วนะครับชื่อเรียกแต่มัน เป็น skill โยนบอลนะ
That has certainly made things interesting.
ครับน่าจะดีเลยนะครับ ไม่ต้องเปิดดอก
Oh, look, Peter, I was on the fence before the ball was kicked, and I still haven't moved.
skill ยิง นะครับเพราะเขาให้มา ถึง skill ยิงถึง 3 อันแล้วนะครับ ก็ให้มาทาง long range drive แล้วก็
Dybala finds himself offside.
dribbling shot แล้วก็ long range shooting นะครับก็ให้มาถึง3 skill แล้วนะครับ skill ยิง skill เลี้ยงบอลก็ให้มาถึง3แล้วนะครับ คือให้มาครบครันเลยนะครับ
Conte.
skill ดูความคล่องตัวนะครับถือว่าคล่องตัวเลยนะครับ มาครับตอเรส
And here's Torres.
ยิงก่อนละ กัน
And he's there to cut it out.
ยิงก่อนละกัน
Has a go!
ยิงก่อนละกันครับ
And yes, it's there! They've done it! It was coming! They have their reward!
ขอนำไปแล้วนะ ครับ
What about that, Jim Beglin?
น่าจะเล่น
Fernando Torres is the obvious danger man here, and yet he was afforded way too much freedom.
ได้แบบ เคาะ บอลได้แล้วนะครับเรา จะ ไม่ได้ดูประสิทธิภาพ
I think he was gifted that goal.
ของมูเซล่าแบบเต็มๆเลยนะครับ
His reputation should have been warning enough for them.
ก็ได้ไป แล้ว1 อาทิตย์นะครับเจ้ามูเซล่าครับ แต่สำหรับ
He's made it two, and no doubt he's hungry for more.
ผมน่าจะ เอาเป็นสำรองก่อนนะครับเพราะเขามี skill super sub นะครับเพราะ
Well, this is what we've been waiting for.
skill นี้ก็ skill นี้คือ
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned.
มันลงมาเป็นตัว สำรองมันจะดีกว่า
I'm not sure they can gather themselves.
ลงมาเป็นตัวจริงนะครับผมว่า มันจะมีประโยชน์มากกว่านะครับ
Peter, they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads to still deliver.
ได้อยู่มูเซล่า ฝากเจ้ามูเซล่า โอ้โหลูกนี้ดูเมเนเก้ล้ำหน้าไปนะครับ
I think that's offside.
ก็จ่ายบอล
Yes, it is.
สั้นจ่ายบอลยาวแทงช่องแทงทะลุช่องก็ถือว่าโอเคเลยนะครับจอมูเซล่า แต่นี่ครับข้อเสียของเขาคือเขาค่อนข้างจะเหนื่อยเร็วหน่อยนะครับ ก็สำหรับใครที่ทำ full team บอลทองก็น่าจะถูกใจเพื่อนๆเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับจอมูเซล่าครับ
Arsenal are making a change now.
อายุเพียง 17 ปีนะครับก็อย่าไปหวังกับอะไรเยอะนะครับก็เขาอายุยังน้อยนะครับ ก็เป็นดาวรุ่งนะครับเกมทำให้ข้อค่าพลังน่าจะ
Loftus-Cheek
ประมาณนี้นะครับพอ เป็นดาวรุ่งด้วยนะครับ
cuts it out. Arsenal are actually displaying tremendous fighting spirit. There's a real belief that they can still have a say.
มาครับ
Great strength, too strong for his opponent.
เจ้า มูเซล่า นี่ครับคือจ่ายบอลสั้น
Arsenal need to give it everything they have,
เล่นกับเพื่อน ร่วมทีมถือว่าโอเคเลยนะ ครับ
kitchen sink included.
ถือว่าจ่ายบอลสั้นจ่ายบอลยาวแทงทะลุช่องก็โอเคเลยนะครับจอมูเซล่า
And it's Dybala. Kante gets it back. Kante goes on a charge down the left.
ดูเมนิเก้
Just a few more moments for them to hang on.
พลิกมา เลมพาร์ด
Lampard.
โอเคน่าจะหมดเวลาแล้วนะครับโอเคครับ
And that's it.
ก็ได้ไป1 อาทิตย์นะครับจอมูเซล่า
What a match, what a comeback.
ครับก็สำหรับใครที่ เปิดได้ก็
That is how to respond to adversity.
ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับก็ถือว่าโอเค
Truly deserving winners.
เลยนะครับ
The end of the game. Reflections?
โอ้นี่ครับโอ้ โหได้
Oh, what a game. That's what you call seizing the moment.
ถือว่าเด่นนะครับผมว่า เด่นจริงๆนะ
Once the first went in, they became possessed.
ครับคือเขาจ่ายบอลสั้นจ่ายบอลยาวได้โอเคเลยนะครับจอมูเซล่า
Absolutely fantastic.
ก็
So that's it for today.
ทีเด็ดเลยนะครับตัว นี้ก็เอาไปลงกันได้นะครับ
Thank you, Jim.
สำหรับคลิปนี้ NKC ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามช่องกันด้วยนะครับขอบคุณครับ